อันนี้ก็เป็นวิดีโอในคลิปที่สามนะครับเกี่ยวกับการดูแลเบื้องต้นสำหรับเครื่องเชื่อม TIG นั่นเองว่ามันมีปัญหาที่เราสามารถในระดับ user จะแก้ปัญหาได้เบื้องต้นหรือไม่ก่อนที่เราจะตัดสินใจส่งเครื่องเคลมนะครับผมเพื่อที่การันตีว่าเครื่องของเรามันพังจริงๆย้ำกับร้านว่ามันพังจริงๆหรือมันเป็นแค่ปัญหาเล็กน้อยที่เราสามารถแก้ได้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่งเครื่องไปเครื่องมานะครับผมถ้าเกิดว่าเครื่องยังมีประกัน สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผมคลิปนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วนะครับสำหรับการดูแลเครื่องเบื้องต้นก่อนที่เราไปส่งประกันนั่นเองนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเครื่องเชื่อม TIG นะครับผมว่ามันจะมีความพิเศษยังไงในการดูแลว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับผมมันมีหลายส่วนที่มันเป็นการดูแลเหมือนกับเครื่อง mma และเครื่อง migmag นะครับผมนั่นก็คือพวกระบบไฟฟ้าต่างๆนั่นเองนะครับผมเราก็ไล่มาว่าไฟฟ้าตกหรือไม่ตกนะครับซึ่งอันเนี้ยคงไม่พูดย้อนอีกนะครับผมแต่ว่าจะพูดเพียงแต่คร่าวๆว่าให้เราทำการมีมัลติมิเตอร์หรือ clamp meter สักตัวหนึ่งเอาไว้วัดไฟนะครับมันจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่อยากจะดูแลเครื่องเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับอันนี้แนะนำเลยว่าควรที่จะต้องมีนะครับผมอ่าดังนั้นนะครับผมเครื่อง TIG เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่มีระบบแก๊สเข้ามาด้วยนะครับผมดังนั้นมันก็จะเหมือนกับเครื่อง migmag ที่ว่าเราต้องดูระบบแก๊สด้วยนะครับนั่นก็คือว่าดูการรั่วซึมของเกจนะครับขันเกจไม่แน่นหรือสายยางที่มันเปื่อยมันยุ่ยแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปเนี้ยเราก็จะมาโฟกัสตรงส่วนของสิ่งที่ TIG มีแล้วก็เครื่องอื่นๆไม่มีเนาะเพราะว่าอะไรที่มันมีมันก็คงจะมีปัญหาที่อยู่คล้ายๆกันนั่นเองนะครับอ่าอันดับแรกนะครับผมเราก็ไปดูตรงส่วนของสายเชื่อมก่อนเลยนะครับผมสายเชื่อม TIG สายเชื่อม TIG มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีความยาวสามเมตรห้าเมตรหรือแปดเมตรแล้วแต่ว่าเราจะซื้อมาใช้งานเนาะปัญหาหลักๆแล้วตรงส่วนของสายเชื่อม TIG เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่ สองสาม ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกสมมติว่าถ้าแก๊สไม่ออกเนี่ยเราอาจจะต้องมาไล่สายยางตัวนี้นิดนึงนะครับที่ต่อจากหน้าเครื่องไปที่ปลายหัวเชื่อมนะครับหัวทอสเนี่ยมันเปื่อยมันยุ่ยไหมนะครับผมถ้าเกิดว่ามันชำรุดเสียหายหรือว่ามันมีลมรั่วออกเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมทำการเปลี่ยนมันก็จะไม่มีปัญหาอันนี้มันก็เป็นสายยางธรรมดานะครับผมสายยางที่เป็นสายลมธรรมดานั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้เองนะครับอ่ามันก็จะมีเข็มขัดรัดตัวนี้ที่จะเป็นหัวทองแดงตรงนี้จะไว้ขันหน้าตู้นะครับเราก็ทำการซื้อมาตัดชิ้นส่วนไปซื้อมาก็ได้นะครับผม ต่อไปอีกอันนึงที่มักจะเป็นปัญหาบ่อยๆก็คือเราทำการกดสวิตช์แล้วมันไม่ยอม arc นะครับผมไม่ยอม arc เนี่ยมันก็มีตั้งแต่สาเหตุและน้อยนะครับผมจนถึงสาเหตุเยอะๆสาเหตุน้อยที่สุดนะครับผมอาจจะแค่สายตัวนี้ที่มันมีการขาดในก็ได้นะครับผมสายตัวนี้ซึ่งมันก็จะต่อมาถึงตรงนี้นี่เองนะครับผมก็คือสวิตช์สายกดตัวนี้นะครับผมเราก็ทำการเช็คดูถ้าเรามีมัลติมิเตอร์หรือ clamp meter เราก็ทำการวัดดูนะครับผมอ่าแล้วก็วัดมันมันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบนี้นะครับและปลายทางไม่เป็นอย่างนี้เราก็ทำการวัดนะครับผมขั้วตรงนี้กับขั้วตรงนี้นะครับว่ามันถึงกันหรือไม่นะครับถ้าวัดแล้วมันไม่มีเสียงอะไรที่ clamp meter แสดงว่ามันมีการขาดในนะครับผมแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสายไฟแค่นี้เองนะครับผมไม่มีปัญหาหรือถ้าสวิตช์มันมีปัญหาเราก็ไปซื้อสวิตช์แบบนี้นะครับนี่ มาใส่เนาะมันก็จะ ตัวละไม่กี่บาทนะครับผมตัวละไม่กี่บาทเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนสวิตช์ตรงนี้ไปก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับดังนั้นเราทำการเช็คตรงส่วนของอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีมัลติมิเตอร์หรือ clamp meter อะไรเลยนะครับมันก็ทำได้อีกทางหนึ่งนะครับผมก็คือตรงส่วนของตู้นะครับตรงตู้ ปกติแล้วตรงส่วนของสวิตช์ตัวนี้นะครับจะต้องต่อเข้ากับสวิตช์หน้าตู้ตรงนี้นะครับเราก็ทำการนะครับ จ้ำตรงนี้เลยนะครับผมเอาสกุไลนะครับผมสกุไลเงี้ยก็ต่อนะครับผม มาจิ้มตรงนี้ให้มันถึงกันนะครับผมมันก็เหมือนกับที่เรากดสวิตช์นั่นเองครับพอถึงการปุ๊บมันจะต้องทำงานนะครับผมถ้าเราจิ้มกันแล้วมันทำงานนะครับแต่ว่าพอใส่สายไปมันไม่ทำงานก็แสดงว่าปัญหามันอยู่ที่สายนะครับผมดังนั้นเราก็ไปจัดการสายว่าไปไล่สายไล่สายไฟว่ามันขาดหรือไม่ขาดอันนี้ก็น่าจะจบได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราจิ้มหน้าเครื่องแล้วนะครับผมแล้วมันไม่มีไม่มีอาการตอบสนองอะไรเลยมันอาจจะเป็นที่ภายในเครื่องนะครับผมอันนี้แสดงว่าสายเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอสายไม่มีปัญหาเราก็จะทำการตรวจสอบต่อไปนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับเป็นลักษณะของการดูแลอย่างง่ายๆนะครับจากนั้นนะครับผมปกติแล้วถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์นะมันจะต้องมีสองตัวที่จะต้องทำงานนะครับผมตัวแรกเราเรียกว่าตัว solenoid นะครับ solenoid มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ตรงส่วนของสายแก๊สที่เข้ามาแล้วก็จะผ่านวาล์ววาล์วแก๊สนะครับเป็นเราเรียกว่า solenoid valve นะครับผม solenoid valve อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้หรือจะเป็นวงกลมก็ได้นะครับผมเวลาที่เรากดสวิตช์หน้าเครื่องตรงนี้นะครับผมมันจะต้องทำการเปิดแล้วก็ปล่อยแก๊สออกไปใช้งานนะครับผมแล้วเราเรายกสวิตช์ออกปุ๊บมันก็จะทำการปิดตัวนะครับเปิดปิดเปิดปิดเหมือนวาล์วน้ำนะครับเราจะได้ยินเสียงดังแตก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 เวลามันทำงานนะครับเวลามันเปิดมันก็จะดังแตก มันก็เปิดค้างไว้จนเราปล่อยมือสวิตช์มันก็จะปิดดังแต๊บอีกทีหนึ่งนะครับผมเราต้องได้ยินถ้าไม่ได้ยินส่วนใหญ่แล้วก็คือ solenoid ตัวนี้มีปัญหานะครับผมเราก็ทำการเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ก็ได้ หรือเราก็จะได้มั่นใจว่าเฮ้ย solenoid มีปัญหา ถ้าเกิดว่าส่งเคลมได้ก็เคลมถ้าส่งเคลมไม่ได้เราก็ไปที่ ส่งเคลมไม่ได้แล้ว หรือเครื่องมีอายุนานแล้วเนี่ยก็ส่งไปที่ ร้านช่างไฟอิเล็กทรอนิกส์ทุกคนนะครับเปลี่ยนได้เนาะนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนอกจาก solenoid ตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งที่มักจะมีปัญหานะครับผมเราเป็นเรียกว่าเป็นระบบเขี้ยวทองคำขาวนะครับหรือระบบ High Frequency นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้เป็นโมดูลเป็นแผงตรงนี้นะครับ อ่าไฮระบบ High Frequency นะครับผมมันจะเป็นลักษณะของมันก็จะมีอยู่ สองสาม รูปแบบนะครับอย่างในรูปเนาะอย่างในรูปจะขึ้นรูปให้ดูเนาะมันก็จะเป็นเขี้ยวที่สามารถตั้งเหมือนคล้ายๆ กับเขี้ยวหัวเทียนนะครับผมแล้วก็กระแสมันก็จะวิ่งผ่านอากาศโดดให้เป็นเห็นเป็นเปลวแสงเปลวไฟนะครับดังแป๊บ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 นะครับผมทำให้เวลาที่เรากดสวิตช์แล้วปุ๊บมันเกิดการ arc โดยที่เราไม่ต้องไปแตะหัวทังสเตนเราไม่ต้องแตะชิ้นงานนะครับเราเรียกว่าระบบ High Frequency หรือ เอช เอฟ นะครับผมอันนี้มันเป็นข้อดีของเออระบบ TIG นะครับผมควรที่จะมีระบบ High Frequency นะครับมันก็จะยิงสามารถยิงปุ๊บปุ๊บให้เกิดการ arc ได้ แต่ถ้าเราไม่มีระบบ High Frequency มันก็จะเป็นระบบเก่าที่เราเรียกว่าระบบ Lift TIG นั่นเอง หรือว่าเราต้องเขี่ยให้เกิดการ arc ก่อนถึงจะเชื่อม ถึงจะเชื่อมได้นะครับผมอันนี้คือระบบ High Frequency นะครับผมบางครั้งระบบ High Frequency เรากดปุ๊บมันตอบสนองช้าหรือมัน delay หรือมันหน่วงนะครับผมมันก็จะมี สองสาม สาเหตุด้วยกันนะครับสาเหตุแรกๆเลยก็คือว่าเวลาเราไม่ได้ใช้เครื่องนานๆนะครับผมตรงหน้า contact หน้าสัมผัสที่มันห่างกันแบบนี้นะครับที่มันเป็นห่างกันเขี้ยวแบบนี้มันอาจจะเป็นสนิมนะครับหรือมันอาจจะจากกันหรือว่าตัว ตัวน็อตนะครับผมที่ยึดไว้มันอาจจะเลื่อนออกทำให้มันอ้าจากกันได้นะครับดังนั้นการตอบสนองมันอาจจะทำให้ตอบสนองช้าไปหรือเร็วไปก็ได้นะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะมาตั้งตรงนี้ให้มันพอดีกับจังหวะที่เรากดนะครับเราก็ทำการคลายนะครับคลายประแจแฉกนะครับผมแล้วก็ดันเข้าและมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นเขี้ยวที่มันอยู่ลักษณะใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับกระแสไฟมันก็จะโดดถึงกันเนาะเราก็สามารถตั้งได้โดยการบีบตัวนี้ให้เข้าหากันชิดๆนะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือว่าเอาเอากระดาษทรายปัดนะครับให้ตัวทองคำขาวเนี่ยให้มันไม่มีสนิมเกาะมันก็จะทำการอาร์คได้เร็วได้ง่ายขึ้นกับอีกอันหนึ่งถ้ามันห่างเราก็ตั้งให้มันชิดอีกหน่อยนะครับผมมันก็จะทำการตอบสนองกับความไวในการกดของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือตรงส่วนของปัญหาของเครื่อง TIG ที่จะเกิดขึ้นได้ที่มันมีความแตกต่างจากของเชื่อมไฟฟ้าและก็กระบวนการเชื่อม migmag นะครับผมไล่มาตั้งแต่ระบบแก๊สก็ไล่เหมือนกันเนาะเช็คระบบไฟว่าไฟมันสูงกว่าสองร้อยยี่สิบเอ่อสองร้อยโวลต์นะนะครับผมปกติถ้าต่ำกว่าสองร้อยโวลต์เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ง่ายเนาะแล้วก็ไล่มาตรงส่วนของสวิตช์กดนะครับผมสวิตช์กดเนี่ยอันนี้ก็จะไล่ง่ายนะครับผม แล้วก็มาอีกอันนึงก็ฟังเสียง solenoid นะครับถ้าแก๊สไม่ออกก็ว่ามันมีเสียงดังแตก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 ว่า solenoid ทำงานหรือไม่นะครับแล้วจากนั้นก็ถ้าเกิดว่ามันมีความหน่วงหรือมันมีความยืดของการ arc เนี่ยเราก็ไปดูตรงส่วนของระบบ high frequency นะครับผมเขี้ยวทองคำขาวว่าหนึ่งไม่ได้ใช้นานๆปุ๊บเราก็ทำการเอากระดาษทรายมาขัดขัดขัดซะเหมือนตั้งเขี้ยวนะครับผมให้มันมีความ arc ได้ง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะทำการบีบระยะประชิดของการ arc ให้เข้ามาใกล้อีกนิดนึงการ arc มันก็จะทำได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าทำไมมันไม่เหมือน ตอนแรกๆก็คือเชื่อมแล้วมันหน่วงๆนะครับก็ลองมาปรับตั้งเขี้ยวตัวนี้ดูนะครับผมอันนี้ก็เป็น สามสี่ ข้อที่ลองเช็คได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเกินกว่านี้แสดงว่ามันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับแผงวงจรละนะครับผมอันนี้ครูโจก็แนะนำให้ทำการส่งเคลมหรือส่งซ่อม ที่ช่างอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโจด้วยนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ